สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BC Warehouse เรานะคะ วันนี้ BC House เราจะมาตอบไขข้อข้องใจกับ 10 คำถามยอดฮิตที่ลูกค้าถามกันเข้ามาค่ะ เคยกันไหมคะ จ้างช่างแล้วช่างทิ้งงาน หรือถ้าช่างไม่ทิ้งงานก็มีปัญหางบบานปลาย มีปัญหาเรื่องวัตถุดิบต่างๆ ไม่เสร็จสักทีปวดหัวมากๆ BC House เรามาตอบโจทย์ตรงนี้แหละค่ะ BC House เราสร้างบ้านให้ลูกค้าเสร็จภายใน 7 วัน มีแบบให้ลูกค้าดูก่อนสร้าง มีของจริงให้ดูก่อนสร้าง สร้างเสร็จก่อนลูกค้าค่อยชำระเงิน ติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน นี่แหละค่ะคำตอบว่าทำไมต้องเป็นบ้านน็อคดาวน์ค่ะ สำหรับรูปแบบบ้านของ BC House เรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนั่นก็คือแบบ standard จะเป็นบ้านสำหรับใช้เป็นห้องเก็บของ ใช้เป็นบ้านพักคนงาน ใช้เป็นบ้านพักแม่บ้าน หรือใช้เป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะสำหรับแบบ standard นะคะ จะเป็นแบบที่ไม่มีการตกแต่งใด ๆ เลยนะคะ จะเป็นห้องเปล่า plain ๆเลยค่ะ ต่อไปแบบที่ 2 แบบที่ 2 จะเป็นบ้านสำหรับการอยู่อาศัยนะคะสำหรับบ้านการอยู่อาศัยนี้นะคะ จะมีทั้งห้องน้ำพร้อม มีแอร์พร้อมค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งภายในอย่างสวยงาม เหมาะสำหรับบ้านอยู่อาศัยเลยค่ะ และแบบที่ 3 จะเป็นบ้านสำหรับการลงทุนค่ะ บ้านสำหรับการลงทุนมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือบ้าน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำไซส์6คูณ6เมตร บ้านพูลวิลล่า บ้าน 2 ชั้นนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นรีสอร์ท เอาไปทำเป็นบ้านเช่า หรือเอาไปทำเป็นอพาร์ตเมนต์ได้เลยค่ะ และนี่คือ 3 รูปแบบของบ้าน BC House เราค่ะ สำหรับงบประมาณและค่าใช้จ่ายของบ้านน็อคดาวน์สำหรับ BC House เรานะคะ BC House เรามีห้องเริ่มต้นตั้งแต่3คูณ3เมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 49,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และราคาสูงสุดสำหรับ BC Warehouse เรานะคะ คิดว่าเท่าไหร่กันคะ ไม่แพงเลยค่ะ ราคาสูงสุดอยู่แค่ประมาณ 350,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับบ้านเพื่อการลงทุนนั่นเองค่ะ สำหรับระยะเวลาในการสร้างบ้านแต่ละประเภทนะคะสำหรับระยะเวลาในการก่อสร้างบ้านของ BC Warehouse เรานะคะ เริ่มกันที่บ้านรุ่น standard ค่ะ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างไปจนถึงส่งมอบให้กับลูกค้า 10 วันค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือบ้านสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ รุ่นนี้จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างจนถึงส่งมอบให้กับลูกค้าเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ ส่วนบ้านสำหรับการลงทุนนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างจนถึงส่งมอบลูกค้าก็คือ 15 วันค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าวัสดุสำหรับบ้านน็อคดาวน์ของเราคืออะไรนะคะสำหรับวัสดุหลักๆของบ้านน็อคดาวน์ของ BC House นะคะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกนั่นก็คือในส่วนของโครงสร้างค่ะในส่วนของโครงสร้างเราใช้เป็นเหล็กปลอดสนิมหรือเหล็กกาวไนท์นะคะมีขนาดตั้งแต่ 4x2 1.5x3 2x1 1.2x1.2 ค่ะเรียกได้ว่าเราใช้เหล็กเกือบทุกไซส์ในการทำโครงสร้างเลยนั่นเองนะคะในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของผนังเราใช้เป็นแผ่นสำเร็จรูป BC House ค่ะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีกันสนิม2ด้านและตรงกลางเป็นโฟมเรียกได้ว่าเป็นฉนวนกันความร้อนทำให้บ้านเย็นทั้งบ้านเลยค่ะ สำหรับระบบสาธารณูปโภคภายในนะคะมีอะไรบ้างเริ่มกันที่บ้านแบบ standard เป็นบ้านที่ราคาย่อมเยาเอาไปทำเป็นห้องเก็บของก็ได้เพราะฉะนั้นจะมีสาธารณูปโภคเพียงแค่ระบบไฟฟ้าและแสงสว่างเท่านั้นค่ะส่วนประเภทที่ 2 บ้านสำหรับการอยู่อาศัยนะคะสาธารณูปโภคจะมีครบเลยค่ะห้องน้ำระบบน้ำภายในเครื่องดูดอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU ค่ะและการตกแต่งภายในก็พร้อมสรรพเลยค่ะประเภทที่ 3 บ้านเพื่อการลงทุนจะเรียกได้ว่า full option เลยนะคะมีทั้งไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศห้องน้ำห้องครัวเรียกได้ว่าใช้บ้านเพื่อการลงทุนของเราวางพื้นที่ของคุณพร้อมเริ่มธุรกิจได้เลยค่ะ จริงๆแล้วบ้านน็อคดาวน์เนี่ยไม่ได้มีการออกแบบมาเพื่อให้มีการต่อเติมนะคะเพราะว่าโครงสร้างของบ้านน็อคดาวน์มีการออกแบบมาเพื่อตามแบบมาตรฐานเท่านั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำตามแบบของลูกค้าไม่ได้ถ้าลูกค้าต้องการทำตามแบบพิเศษหรือต้องการต่อเติมในภายหลังสามารถแจ้งช่างได้ค่ะว่าต้องการแบบนี้ช่างจะได้คำนวณและออกแบบให้เพื่อรองรับการทำตามแบบของลูกค้านั่นเองค่ะ สำหรับการขนย้ายบ้านน็อคดาวน์นะคะแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับประเภทแรกประเภท standard นะคะประเภทนี้จะเป็นประเภทที่เราไปประกอบหน้างานค่ะไปเป็นแผงๆเลยเราจะขนส่งด้วยรถ6ล้อค่ะและใช้วิธีการก่อสร้างก็คือเป็นการประกอบหน้างานใช้เวลาประกอบหน้างาน1วันเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราประกอบหน้างานไม่ว่าพื้นที่ของลูกค้าจะเป็นยังไงเราสามารถเข้าได้ทุกพื้นที่ค่ะเพราะเราไปเป็นแผงไม่ได้ยกไปทั้งหลังพื้นที่ลูกค้าทางเข้าแคบขนาดไหนเราก็ทำงานได้ค่ะส่วนประเภทที่ 2 แบบบ้านอยู่อาศัยที่พร้อมห้องน้ำและพร้อมเครื่องปรับอากาศรุ่นนี้เราจะใช้รถเทียบหรือรถ6ล้อที่มีเครนด้านหลังในการยกไปค่ะจะใช้เวลาในการติดตั้งเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะไปถึงพื้นที่รถเทียบยกลงช่างเก็บหน้างานเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะใช้งานได้เลยส่วนรุ่นเพื่อการลงทุนรุ่นนี้จะมีการขนย้ายทั้ง2แบบทั้งใช้รถเทียบยกและทั้งประกอบหน้างานค่ะเพราะว่า detail ค่อนข้างเยอะและหลังค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับทั้ง 3 รุ่นสามารถขนย้ายได้ตามหน้างานของลูกค้าเลยค่ะไม่ต้องห่วงหน้างานของลูกค้าเป็นยังไงสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ สำหรับการดูแลรักษาบ้านน็อคดาวน์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือการดูแลรักษาแบบบ้านทั่วไปเลยค่ะ กวาดฝุ่นทำความสะอาดถูพื้นทำความสะอาดเช็ดพื้นผิวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการดูแลรักษาตามมาตรฐานทั่วไป แต่สำหรับบ้านน็อคดาวน์ของ BC House เรานะคะ มีการรับประกันถึง 2 ปีค่ะ หลังจากผ่านการรับประกันไปแล้วนะคะ การดูแลรักษาที่จะต้องเพิ่มขึ้นนั่นก็คือการดูแลรักษาเกี่ยวกับรอยต่อซิลิโคนต่างๆ อาจจะต้องมีการ maintenance เพิ่มขึ้นค่ะ อายุการใช้งานเป็น 10 ถึง 20 ปีเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ และก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่ด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่า 10 ปีถึง 20 ปีปุ๊บ จะพังถล่มลงมาเลยนะคะ แต่หมายความว่า 10 ถึง 20 ปี อาจจะต้องมีการบำรุงรักษาเพิ่มขึ้น อาจจะต้องมีการ maintenance บางส่วนนั่นเองค่ะสำหรับ BC House เรานะคะ มีบ้านที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ไม่ว่าจะต้องการเป็นออฟฟิศสำเร็จรูป เป็นบ้านสำเร็จรูป หรือบ้านเพื่อการลงทุน สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ด้านล่างหรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคำถามอะไร รอติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ BC House ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ